การทำดีสำคัญกว่าการพูดดี ท่านทั้งหลายบุคคลที่จะทำความดีได้จะต้องมีศีล และธรรมดาว่าศีลนั้นเป็นสิ่งที่มีกลิ่นสำหรับเทพยดาทั้งหลาย คนทั้งหลายทั่วไปหาได้สัมผัสถึงกลิ่นแห่งศีลไม่ ครั้งหนึ่ง ท้าวสักกะเทวราชได้ลงมายังโลกมนุษย์เพื่ออุปัฏฐากพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงพระประชวรด้วยโรคปักขันธิกาพาธ พระพุทธองค์ได้ตรัสถามท้าวสักกะเทวราชว่าดูก่อนมหาบพิตรธรรมดาว่าโลกมนุษย์นั้นเป็นสถานที่มีกลิ่นเหม็น เป็นกลิ่นที่ไม่ชอบใจของเทพยดาทั้งหลายเหตุไฉนพระองค์จึงเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ ท้าวสักกะเทวราชได้ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าสถิตอยู่ในที่ห่างไกลตั้งสามสิบโยชน์ ยังได้กลิ่นแห่งศีลของพระพุทธองค์เป็นกลิ่นที่หอม นี้เป็นข้อแสดงให้เห็นว่า ศีลของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่มีกลิ่นต่อเทพยดาทั้งหลาย บุคคลทั้งหลายผู้ที่ปรารถนาจะให้เทวดาปกปักรักษาไม่ว่าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ควร กระทำไว้ในใจว่าการทำดีนั้นสำคัญกว่าการพูดดี